ลูกเอาขอ
เจ้าค่อยเต้นก่อนเต้นให้เบิ่งก่อนแล้วค่อยเจ้า
ให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อลูก
เดี๋ยวใบหยังอันนี้นะอันนี้ใบหยังเอาใบแบบเดียวกันวะ
บ่นะตัวต้นนั้นเงินใบซา
จะร้องเพลงแล้วก็เต้น
ลมพัดตึงตึง
โอ้ยผ้าเอ้ยผ้าบ่อยากท่วมกะยาแม่มัน
อันไหนเอา
เต้นเต้นอีกแม่เต้นอีกแม่
ใส่
เต้นก่อนแม่เออ
อีหยังเพลงอีหยังอันนี้นะกดแชร์เด้อ
เพลงมาห้องตึง
ตึง
ลมพัดตึงนี่
เอายังใบหยัง
บ่นะลมพัดห้องตึง
เอาเต้นเนี่ย FC ถามหา
เจ้าให้พรเราได้ไหม
ให้พรเราได้ไหม
ห้างให้จะมีเด้อลูกให้เจะรับให้เจะรวยเด้อเอามาลูกขนมหา
ลุงวะนี่ขอขนมลุงอ่ะ
ลุงเหรอลูกจริง
ลูกดิเมื่อวานนี้ยังเป็นลูก
หานี้ไปบุญเหมือนกะโล
เจ้าฮู้จักสร้างบารมีบ่
บุญ
พอบ่นี่เจ้ากินดีบ่หั่นน่ะ
เออบ่เต้นอีกลูก
อายุเอา
เต้นเบิ่งดูเต้นเบิ่งขนาดหลายเอาเบิดเลยเต้นเต้นหลายๆเขาสิเอาเบิดเลยนะเอาเต้นหลาย
เจ้ากินมาเจ้าไม่ไปขายที่
ๆเอาเต้นหลายๆเออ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 เต้นหลายๆเด้อเออเออเออ
เอาเปิดเพลงให้เราฟ้อนได้ไหม
เพศนะบ่ลูกคือจังบ่ทันได้เพศ
เพนแล้ว
เอาเงินมาดู
รถ
เอาเงินมาดูให้มีใบวะไหวพรอันนั้นแน่
ให้จะห้างให้จะมีเด้ออีนางเด้อลูกให้จะรับให้จะรวยเด้ออีนางเลย
นี่ใบหยังอันนี้มักบ่
มาก
อวยพร
มากคือกันให้ลูกจากไหนไปเบิดมาไปใส่
เอาเบิดเลยเอาไว้
คืออยากได้หลาย
เอาเบิดเลยเหรอ
นี่
อวยพรให้เพศพระเหรียญประเทศลาวเลยอวยพรให้เพศพระเหรียญประเทศลาวเลย
พอในไว้
ประเทศลาว
เต้นก่อนอวยพรแล้วก็เต้นก่อนแม่เออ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 ตึงตึงตึง
คนนี้ลมพัดตึง
ตึงตึงเออตึงฟ้าเอ้ย
เจ้าขับเป็นบ่ขับปักเซเป็นบ่
บ่ลูกข่อยครับข่อยครับบ่เป็นได้
ครับ ครับ4,000 ดอนเป็นบ่
บ่ข่อยครับบ่เป็น
ให้อวยพรแม่
อวยพรนะอวยพรให้อัน
เจ้าห้าง
แฟนเพจแน่
ชื่ออย่างก็
ข่อยในลูกเงินเจ้า
เจ้ามีเมียแล้วหรอ
กดแชร์เด้อกดแชร์เด้อ
โอ้เมียเจ้าหรอเอาเจ้าบ่มักมาซั่นน่ะ
สติวมันอยู่เซ่นี่
สติวมันปะนมอยู่หันบ่แง่หันบ่
ปลาหีบ่ลูกอีติว
ใครมีคำถามอยากถามอีติวฝากถามได้เด้อหน่อย
อยากจะขายข่อยเบิดแม่ลูกข่อยจะไปใส่มาลูกมาข่อยเบิดมาลูกมา
จะใส่บ่เป็นดอกเบิดน่ะ
วันนั้นให้เป็นเยอะดอก
ให้เจ้าหลายแล้วบ้านเจ้าจะไปเฮ็ดบุญ
จะไปเฮ็ดบุญ หมอลำเจ้าก็หัว
หมอล้มเรื่อง
เดี๋ยวช่วยไปสื่อสาร
เอาจะเต้นก่อนแม่
เออเออเออ
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงบ่ได้ตึงกะยาแม่มันโอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความบ่ความกะยาแม่มันดำคือบ่ดำเดืองเนาะ
เจ้ามักเขายาว
รำงามๆ
เจ้าบ่ได้ไปเล่นบุญวะบุญบ้านนั่นน่ะ
บุญบุญสายบุญมันกะโลกบ่
บุญกะโลงบ่
แกงกุมด้วย
บุญวัดแก้งกุมลำสีพันดอนนั่นน่ะ
ลูกมันแมนมันแมน
เจ้าเบิ่งกล้องไงแม่เจ้าเบิ่งกล้องไงแม่
บ่สิไป
เบิ่งกล้องก่อน
เขาพี่ขับลำห้องก็
อืม
เจ้าก็เต้นลำอ่ะ
เออล่ำเป็นอยู่หรอก
เจ้าลองลำ
อย่ามีมัน
ฟ้าเอ้ยฟ้าบ่ความไปเฮียแม่มันเอามา
เอออวยพร
นั่งนั่งนะว่านั่งมาขยอกขยอกมันอยู่บ่อีติวหั่นน่ะ
เต้น อีติวกายมานี่นะอีติวกายมานี่นะ
อวยพร FC เด้
อวยพร FC เจ้าแดแฟนเพจเจ้านี่
มานะอวยพร FC เด้อเฮ้ยเด้อ
เฮ้ยเออ
ให้จะมีเด้อให้เจะรับให้เจะรวยเด้อให้เจะสู้ให้เจะมาน
เออ
ไปคนลูก
ว้ายเงินยังเหลืออยู่
เต็มวัดเลย
โล่งทางแบงขบนะแก้วนี่ไร
เฮ้ยแกล้งกลุ่มหนนะเขาข้ามบักไปนะ
ติวอีติวมันอยู่ไหนอีติว
อันนั้นบ่ลูกอีติวอีติวมันอยู่เซ่
ติวอยู่เซ
อันนั้นบ่ลูกมันขยอกขยอกมันอยู่บ่อีติวหั่นลูก
โอ้ย
กดไลค์กดแชร์เด้อ
มันเด็กน้อยหยอกมันบักไกหลายอีติวปะผีอยู่
ปลาหีบ่ลูกยังบ่ลูกบ่จะก็บ่บอกให้มันนุ่งสินในลูก
ว้า
มีจักสุดนี่นะมีจักสุด
ว้าอย่า เซ็นเซอร์บ่ล่ะนี่บ่มีเซ็นเซอร์เลย
ปลาเปื่อยเนาะลูกสาดเฮ็ดซัวเอ้ยอีห่านี่
โอ้ย
เงินได้เท่าไหร่ละ
นับเบิ่งดูนับเบิ่งด้วย
ได้หั่นน่ะ
นี่นะลูกก็ได้ไปท่านบุญมันกะโลกในลูก
ที่ไปทานบุญมานี่
เออ
เอาใบ2,000ให้เราได้เราไปทานบุญ
แมนแมนอยู่
เออ
มันนะมันสิแมนบุญบ่ว่าหยันบ่แมนกันนะ
อีติว
แม่นแล้วมื้อนี้แหละบุญ
เจ้าบ่ได้เจออีติวโดนละบ่
บ่ลูกเขาบ่ได้เจอ
เจ้าเชียวเมิดบ่
เออบรรยากาศเบิดแล้วก็จะไป
ว้าย
มันล้านปลายพวกนี้นี่น่ะเจ้าให้พรก่อน
จะไปท่านบุญมันกะโลกนะคนลูกเขามา
ท่านได้หรอ
ไปใส่อันหมอลำซิ่งดิ
เจ้าให้พรเนี่ย
ว้า
ว้า
เสียแขกใครฮุบติ๊ก
เสียแขกสิเกิดเด้อ
เสียแด้
พรแม่อวยพร
ให้พรก่อน
อวยพรหลาย
ว้าย
ว้า
อวยพรแน่
เต้นก่อน
เต้นแหงเต้นแหง
ฟ้าเอ้ยฟ้าบ่อยากตวงกะยาแม่มัน
เจ้าน่ะอันพรให้ก่อนพรให้ก่อนให้ได้เบิด
ให้จะมีเด้อ
เออ
ให้เสียดาวเพชร
ให้ รับรวยๆอย่างเราไปกว่า
แล้วก็สิให้เจ้ารับให้เจ้าด้วยเด้อลูกให้เจ้าโศกให้เจ้ามานเด้อให้เจ้าหางให้เจ้ามี
ใบหนึ่งเด้อ
เจ้าอย่าไปเฮ็ดปุ่นว่ะจะเพชรปุ่นให้ดิ
นี่นะลูกก็จะนี่นะก็จะไปเฮ็ดบุญอยู่บ้านกะโลก
เจ้าเอาไปซื้อเอาไปเดียวพอที่
เอาไปจ้างรถเมือเด้อ
เอาจ้างรถเมือ
เอาไปจ้างรถไปเบิ่งบุญเด้อ
เจ้าเดี๋ยวเขาเฮ็ดนี่จับบีจับบี
จับบีก่อนเด้อ
จับบีก่อน
เจ้าจับบีก่อนเลยสิให้เบิดเจ้าจับบีก่อน
จับบีเนี่ยนี่เดี๋ยวบ่
เออจับไปเนี่ยบีสิเด้อ
เจ้าเอาไปซื้อเครื่องให้อีติวเลยเด้อมันป้าหี
ซื้อสิ้นให้ติวหน่อยเด้อ
เสื้อให้มันเด้อมันป
ปลาหีเนาะลูกสาดเฮ็ดซัวเฮ้ยอีหาติว
เฮ็ดบีก่อนแม่เฮ็ดบีก่อนแม่เอาคืนนะเฮ็ดบีก่อนนี่
บ่
เฮ็ดบีก่อนเฮ็ดบีเออ
อวยพร
ตัว สร้างแม่มันนั่นแหละ
สร้างแม่มัน
เจ้าคือได้หลายแท้มื้อนี้นะ
มื้อนี้ได้หลายแท้มื้อนี้
ปั่นเขาได้ไหมเขาเบิดแล้วให้เจ้านี่น่ะ
ขอเงินจ่ายค่าน้ำมัน
นี่นะลูกก็จะคนนะก็จะไปท่านบุญมัน
เจ้าบอกเลขเขาดู
นั่นแหละบอกเลข
เดี๋ยวบอกเลขก่อน
ซื้อมาอะไรลุงเด้อมาใหญ่เด้อ
มาไง
เออมามันกะแลนกลับ
กลับกลับกลับ
ครับ
เงินจ้างอันบ่มีเงินใส่น้ำมันเมื่อบ้าน
มาจะก็ไปหาเอาใหม่เด้อ
สร้างว่าแท้
บายบายเนี่ยบายบายเนี่ย
ว่า
อันนั้นบ่ลุงมาขยอกข้ากะยอกมันจะบ่อีติวหา
บ่ยอก
เด็กน้อยเจ้ากวนมันว่ากระไรติ๋วน่ะมันปะหนีอยู่
ป้าจนเบิดบ่ลูก
เออป้าจนเบิด
คักเนาะป้าแล้วก็ป้าจนเบิดอีห่า
โอ้ยจะมันเป็นตาอายเนาะ
ล่าแน่บอกล่าแน่
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายแน่
เอาไปซื้อ
สมปลาอีกแล้วบัดนี้
จะค้นนี่นะเจ้าจะค้นให้สิกด
แพ้บ่ลูกขอบ่ได้บ่ลูก
ขอสมปลาเขาบัดนี้
พอสมปลาอีกบัดนี้น่ะเงินจะได้บักหลายแล้วน่ะ
เงินบักหลาย
เป็นล้านแล้วให้เจ้าน่ะ
ซื้อสมให้ข่อยลูกข่อยอยาก
อยู่ไสสมเอาไปอยู่ไสล่ะ
จะกินเป็นหมอสุ
เป็น
กินยังไงใส่ข้าวเจ้า
เงินเขาให้เจ้าเป็นล้านแล้วเจ้าก็ซื้อเอา
ขายแนวไหนสม
เนี่ยไปละ
เอาซิซื้อดิซิซื้อดินะมาเอาแม่ซิซื้อดินะมาเอามาเอาแต่ขายได้ไหนห่อเท่าไหร่
อ้าวเจ้าคือหูว่าเขาขายสม
ขายสม
ห่อใส่ใบตองบ่ลูก
ห่อใส่ใบตองบ่ครับบ่ห่อแล้วบ่เอาได้ดิ
คนได้สมตอนก็แห้งเอาเด้อ
สร้างแม่มัน
เจ้าที่แม่เจ้าพี่ทอดกินจื้นกินบ่
บ่มากินมื้อนี้นะ
กินดิบนี่เหรอ
บ่สุกก็กินดิบเอาเลยมันจังแซ่บ
ก็กินได้เลยนี่
แล้วก็กินตลอดบ่
เอาตัวนี้แล้วมันจังแซ่บ
โอ้เต้นก่อนเต้นให้แล้วก่อนเออบ่
อันนั้นบ่ลูกมันนั่งมันก็นั่งอยู่ในบัตรบ่อีทีบ่นั่งอยู่ในบัตรที่มันนั่งอยู่แคบทาง
อยู่แคมวัดอยู่แคมวัด เบิ่งหมอลำเรื่องแล้วมันเต้นเด้
อันนั้นบ่ลูกมันขยอกข้ากะยอกมันจะบ่อีติว
หยอกมันถามหาเจ้าเลยอยู่
มันถามมาขอว่าจะได้อีติวลูก
มันถามว่ามันเห็นเจ้าบ่
หาผัวบ่
แมนแมนถามหาผัวว่าเจ้าไปไสคือบ่เห็นโดนล่ะ
ว่าเจ้าจะได้สมมันนี่บ่
เออ
แม่บ่
ไปกินอยู่บุญบ่
เลขมาใหญ่
ลูกให้ข่อยอีกแน่สองตอน
โอ้ตอนหนึงบ่พออีกสองตอนอีก
เอาไม่เอาสองเอาสองตอนฮะ
บ่เก็บท้องใต้แล้วเนาะ
กินอีสัง
สร้างแม่มันไปไป
FC เป็นร้อย มาขอถ่ายรูปอยู่แคมทางน้ำเพิ่นนี่ลินโตอยู่โชคดีเด้อโชคดีเด้อคอยไปคอยมาเด้อ
ค่อยๆไปเด้อ
ได้ลูกจะไปส่งก่อนข้าวเดียวลูก ไปส่งซะแม่งได้แต่ว่าลุงให้มันไปส่งของข้าวเดียวนึงนะ
จ่ายค่ารถเลยจ้ะ
บ๊ายบาย
เอาไปเฮ็ดบุญในเด้อเงินเด้อ เด้อ
มีบ่นั่งบังคลาม
ขาย
อยู่ในรถจะบ่มีบ่แม่นะ
บ่มี มีแต่ข้าวหลามตัด
โลกลับเลยเด้อโลกลับเลยเด้อ
กลับแล้วเด้อ
ขอบใจขอบใจทุกคนลาก่อนลาก่อน